นี้ไปจะขอร้องเพลงนี้คนจนสาวเมิน คนจนอย่างอาย คงบ่สมย่อสามไว้ อายจนเหลือหลายน้องสามไว้เจ้าจึงมังเมิน แต่ยังบ่หล่อ ความสุขท้ายก็พอกะเทิน หวังว่าได้ประเสริญ กับความเป็นจริงเลยมา ชีวิตทุกวัน ก็ยังขาดขาดเขินเขิน หลงหากสาวใดก็เมิน ย้อนว่าอายประเสริญความให้ ชีวิตทุกวัน ไปฝันก็เป็นเรื่อยไป คงบ่สมหวังตั้งใจ คนอย่างอายมันพ้นเกินไป ทุกมือทุกวัน ได้แต่ฝันแรงฝันลม แต่บ่ได้สุขสม สมหวังความพันตั้งไว้ ดิ้นรนทนสู้ ก็ยัง ฝันเรื่อยไป บ่มีสมหวังตั้งใจ ย้อนไอ้จนหน้ามนจึงเมิน